เลี้ยงเลย อะไรจากไหนนะ อะไรจากไหนนะ ช่วยด้วย ช่วย นี่ น้องมุกดาก็ชอบควาญเอาใจเหมือนกันนะครับผม ไม่ชอบควาญดุนะครับ ถ้าไปดุไปอะไรเขานี่ เขาจะหันหลังให้นะครับผม เขาไม่ให้ขึ้นนะครับผม ก็สู้กันนะครับผม เนาะ ช้างบางเชือกก็ไม่ชอบควาญดุ ช้างบางเชือกก็ชอบเล่นนะครับผม แล้วแต่ นี่น้องมุกดานี่ก็ไม่ชอบควาญดุเหมือนกัน มาสวยเร็ว สวย นี่ รับชมกันอยู่ที่ไหนครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ